สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต ทุเรียนต้นอายุ3 ปีวันก่อนนะครับที่ลงไปให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกในชมได้รับชมครับว่ามันเป็นดอกครับ วันนี้ผมก็ได้ขึ้นมาที่สวนนะครับแล้วก็ได้ขึ้นมารดน้ำจากวันที่12จนถึงวันนี้ก็ประมาณ8 วันแล้วครับที่ไม่ได้รด บางต้นก็เริ่มจะเหี่ยวแห้งแล้วนะครับ แต่มาดูว่า ผมไม่ได้รดน้ำ8 วันนะครับ ดอกทุเรียนนะครับที่ผมว่าผมจะเอาไว้ ทดสอบเลยนะครับ ว่ามัน จะ เป็นไม้นะครับ วันนี้ก็ ยังไม่เล่นนะครับ วันนี้ตอนนี้ยังดอกไม่เล่นนะครับ ดอกยังไม่เล่น ขนาดเราไม่ได้รดน้ำ8 วันนะครับฝนก็ไม่ตก ดอกก็ยังไม่เล่นนะครับ ต้นไม่ใหญ่มากนะครับตอนนี้ต้นไม่ใหญ่มาก แล้วก็ อยู่นอกเปลือนนะครับน้ำก็ได้น้อยกว่าเปลือนแต่ใบของเขามีความแข็งมีความสมบูรณ์นะครับตอนนี้ ต้นมีใบมีความเกี้ยวแข็งแรงดีนะครับ สมบูรณ์ดี แต่ดอกนี่ครับ ดอกมาออกนะครับ ตอนนี้ ผมก็จะไว้เล่นๆเลยนะครับ มันคงไม่ติดหรอกครับ แต่ว่าเราไว้เล่นๆเป็นแรงใจเป็นแรงเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำทุเรียนนี่ครับเราปลูกมาแล้วมันเป็นดอก เนี่ยนะครับ มันเป็นดอก ก็มันคงเป็นลูกไม่ได้แล้วครับเพราะว่าต้นมันเล็กมากนะครับต้นมันเล็กมาก ที่ผมไม่ดูก็คือว่า8 วันที่ผมไม่ได้รดน้ำนะครับ โดยสภาพอากาศเดือนเมษา ความแห้งแล้งสูงนะครับ ความแห้งแล้งสูง ตอนนี้ยังไม่ ก็ยังดอกยังไม่เล่นนะครับแสดงว่ามันก็มีความแข็งแรงกันนะครับ เราก็เอามาเป็นแนวทางเมื่อปีถ้าปีต่อไปปีหน้านะครับทุเรียนตอนนี้เป็นลูกเป็นดอกแล้วนะครับแสดงว่าอากาศน้ำ8 วันของผมนะครับในระยะที่เป็นดอก มะเขือพวงเล็กนะครับ ก็สามารถที่จะยังอยู่ได้นะครับ8 วันเลยนะครับที่ผมไม่ได้รดน้ำเนี่ย8 วันเลย วันนี้ก็9วันที่8นะครับ ก็ถือว่าดอกเนี่ย ก็ยังไม่น่ากลัวนะครับก็เป็นแนวทางนะครับว่า ขาดน้ำช่วงเนี้ยดอกยังไม่เล่น นะครับ แต่ว่าระยะต่อไปมะเขือพวงใหญ่นะครับ อาจจะต้องให้น้ำบ่อยกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกรณีศึกษาสำหรับผมนะครับว่า ถ้าเป็นดอกในลักษณะแบบนี้ในปีต่อไปนะครับช่วงไหนช่วงไหนช่วงไหนนะครับที่สามารถขาดน้ำได้น้ำน้อยได้น้ำเยอะต้องมากช่วงไหนอันนี้ผมก็อยากเก็บเป็นข้อมูลนะครับ ว่า ในรอบต่อไปในรอบปีต่อไปว่าเนี่ยครับเมื่อปีที่แล้ว ระยะ8 วัน ดอกพอเริ่มบาน ดอกพอเริ่มเป็นมะเขือพวงเล็กนะครับผมไม่ได้รดน้ำถึง8 วัน ในสภาพเดือนเมษา12 เมษาถึงวันนี้20นะครับ ก็ ดอกยังไม่เล่นดอกยัง กลัวยังเหนียวดีนะครับก็ปีหน้าก็เป็นกรณีศึกษาต่อไปนะครับแล้วก็ เพื่อที่เปื่อนๆมีข้อมูลนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผมก็ เป็นคนทำทุเรียนแนว เป็นคนทำทุเรียน รายใหม่นะครับประสบการณ์เนี่ยอย่างน้อยขาดประสบการณ์นะครับก็คำติชมจากเพื่อนๆนะครับ มีอะไรที่ แนะนำมาได้ก็แนะนำนะครับผมทำทุเรียนทุนน้อยนะครับทุนน้อยจริงๆนะครับ กว่าจะใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับ แหลกมาโดยญาติเอื้อต่างนั้นนะครับ <laughs> ครับแหลกมาโดยญาติเอื้อนะครับเปื่อนๆก็กี่ปีกันมั่งแล้วครับเป็นดอกมั่งแล้วไหมของผมนี่ตอนนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะมันเป็นดอกต้นแรกเลยนะครับ เป็นดอกต้นแรก เปื่อนๆว่าน่าจะติดไหมครับผมว่าไม่ติดนะครับ ถ้าติดน่าจะตอนนี้น่าจะเป็นได้นะเปื่อนๆนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นได้ผมว่า อันนี้เริ่มกิ้วแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเอาออก อันนี้ผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นได้นะเปื่อนๆนะเพราะกิ่งมัน เต่าเปบตีหุ่นอยู่เปื่อนๆแต่ตอนนี้กิ่งเนี้ยเล็กเร่งนะเปื่อนๆนะ ผมว่าถ้าเป็นตอนนี้น่าจะได้จักลูก ก็ลองเล่ไว้เล่ได้ไหมกับเปื่อนๆลองเม้นมาดูนะครับอายุ3 ปีต้นก็ประมาณ3 เมตรเปื่อนๆครับถ้าเป็นได้ก็จะเอาไว้กับเปื่อนๆครับผมก็เน่ ก็ความรู้นะครับเพราะว่าเราก็ทำแนวใหม่ นะครับเปื่อนๆครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมก็หาความรู้จาก YouTube เพื่อนๆก็หาความรู้จากผมผมจะหาความรู้เพื่อนๆก็ เรามาแนะนำกันนะครับในเรื่องแลกเปลี่ยนกันครับมีอะไรผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยนะครับไม่ได้โม้อวดอะไรนะครับก็ เป็นความภูมิใจนะครับที่ปลูกแล้วมันเป็นดอกเปรียกนะครับว่าตากาศ ข้อมูลอะไรหรือว่า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆมีคนไหนมีข้อมูลดีๆก็แนะนำมาได้นะครับวันนี้ต้องก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ติดตามเดี๋ยวผมจะมีคลิป เพิ่มเติมเลยผมจะมาลงในจอให้กว้างให้รับชมแล้วนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ